ครับ สบายสบายสไตล์หนึ่งต้นครับ ห่างหายไปนานกับบรรยากาศเก็บเห็ดครับมื้อนี้สิพามาเก็บ เพราะว่าเขาว่าเห็ดออกครับฝนตกดีเนาะ พอแล้วครับ บรรยากาศกำลังโคเลย
อ่ะเก็บเลย
โอ้ย
คนก็เต็มป่าพี่น้องนี่แต่เสียงคนเว้า
คน
พออยู่แล้วพี่น้อง <laughs> มึงเด้อมึงเด้อหามึง อ่ะเขาก็เกิดพี่น้องเอ้ย รอบสองรอบเช้าเขาเก็บไปแล้วมาเก็บมากันจ้ะ เฮ้ยนี่ดีดอกนี่ ถ่ายเองเก็บเองพี่น้องเลย อุ้ยอุ้ยตัวนี้อ่ะ ไปมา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 เก็บมาเก็บ ดอกนี่ดอกนี่ขนาดบ่ทันได้เคลียร์เด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ
เผื่อมันอยู่
มันก็เกิดมันก็เกิด อ่ะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องนี่ นี่นี่นี่ อ่ะ นี่เป็นหมูพ่อ นี่นี่ นี่
โอ้ติดติดปูติปีมันฮกะ
บ่ มันหกกระปง ปงก็เก็บเอา
ต้องเก็บ
รุ่นนี้มาไกลต้องเก็บ รุ่นนี้มาไกลต้องเก็บจ้ะ โอ้ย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  กูจูกิจีก็เก็บพี่น้องเอ้ยบ้านยังเวลาเก็บก็ต้องเก็บ เนาะ อ๋อเฮีย
สองดอก
ว่า เดี๋ยวจะเก็บดอกนี้ก่อน โอเคนี่อุ้ยสองดอกพี่น้องจ้า เก็บเพิ่งเนื้อ มาเก็บเพชรน้ำกันเด้อจ้ะเด้อเอานะเอ้ยพ่อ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  โอ้ย
กำลังงาม
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเฮ็ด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 พี่น้องเอ้ย ปัดโทปัดโทครับเงาพี่น้อง มาเก็บน้ำกันจ้า
จากน้องลงครับ ดอกงาม
โอ้ย ดอกแบบงามพี่น้องจ้า มาจ้ะพี่น้อง มันอยู่ใส่ คนหลายหลายเต็มป่าพี่น้อง โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องเว้ยเฮ็ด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 จีค่ะ
นี่ในย่างอยู่นี่ อยู่นี่อะไรนี่ ฝากโก๊กกัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดนำกันจ้ะ พี่น้อง เห็นตะขา มาจ้ะมาเก็บเห็ด อีกแล้วพี่น้อง ว้ายอันนี้
นางคนเก่าบอก
นกกระตุม
ว้ายผืนสาด
บ่ เพิ่งสาดนี่เลย
มีแต่สาดล้วนๆผืนสาด
มันหัวก็เกิดใหม่น้องวะ พอเยอะแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยมันคือบ่ โอ้ยเอาแนวนี้เอา เด็ดบ่ได้จักเทื่อพี่น้อง พออยู่แล้วพี่น้อง ดูจ้ะ เห็ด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  โอ้ย เอาหยากเลยพี่น้อง ฮะ จ้ะ โอ้ยพี่น้องอยู่ทางไหนจ้ะ ขาฟาวเดี๋ยวนี้ ขาจนฟาวละ
อันเนี้ยนะ
ไอ้พอแล้วพี่น้องพี่ อยู่ข้างใน มาหลบอยู่พี่เอง หลบไปได้ค่ะพอพี่น้องเลย นี่เด้พอหมูมาแล้ว ว่าจับเอาหมูมาฮะ เพื่อเลยเว้ย สามดอกมองเนี่ยพออยู่เลยพี่น้องพี่น้องพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า จ้า โอ้ย ตัวนี้ยังขึ้นคู่กันเลยพี่น้อง ป้าสามดอกเด้อนี่เลย
สามบ่
แฝดสามแฝดสามจ้ะ
แปดสาม
ป้าพี่น้องขาบักยาว เดี๋ยวหาวิธีเอาก่อน หมูมันอยู่ใส่นองเหรอ นี่ดอกเดียวกุนรุนนะ ไว้ เอฟเขาเอฟของเขา เอาละพี่น้อง หามาบอกโดนบอกดาว น่าข้ามจะพอเฮ็ดดอกนะ ปานจ้ะ พี่น้อง เฮ็ดเพิงเขา พี่น้องเอ้ยเฮ็ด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  มาเด้อมาเก็บเห็ดนำกัน นะ มาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดเด้อ จริงจริงจริง โอ้ย จ้ะ กำลังขึ้นพี่น้องเป็นตุ่มเป็นตอ ตุ่มเป็นตอเด้อ
คนเดียว
คนเหยียบ
แปลไปแปลมา ก็เสียไว้
โอเคไว้ เพิ่งเกิดจ้ะ เขาได้มีแต่ดอกด้วยไงของเขาได้มีแต่ดอกกูจูกิจิ ดอกนี่ <laughs> เอาเจอเฮ็ดไว้ โอ้ย <laughs> ดอกแบบนี้นี่จ้ะดอก กูจูกิจิเกิดใหม่ๆนี่มึงคิดอะไรนี่ หนึ่ง สอง สามสี่ นี่หาเนาะ ห้า หกพี่น้องหกนี่เด้อหก หก ว้ายเหียดอกมัน โอ้ย หกอ่ะ อันนี้ไปเก็บมัน หก พอแล้ว โอ้ย เจ็ด ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ แปด เก้า 10อุ้ยพี่น้อง โอ้ย 10 11หมู่นี้11ดอกพี่น้อง
เมื่อยพี่น้องบ่มีพอเฮ็ดใหญ่ครับ มาเบิ่งเห็ดรวมมันนี้ครับ นี่เนาะ ทำนี้ครับพอได้แกง ดอกใหญ่เพิ่นมาแต่เด็กเพิ่นเอาไปเบิดแล้ว
เหลือแต่ดอกน้อย
ดอก
แต่ว่าก็ได้เครื่องกระต่ายอยู่พี่น้อง
รอบแรกครับปีนี้เปิดฤดูกาล โอเคครับไปพอกันคลิปใหม่ครับสบายสบายสไตล์หนึ่งต้นครับ